จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทย ห่างจากกรุงเทพมหานคร 107 กิโลเมตร จังหวัดที่อยู่ติดกันจากทิศเหนือวนตามเข็มนาฬิกา ได้แก่ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา นครปฐม และกาญจนบุรี พื้นที่ทั้งหมด 5,358 ตารางกิโลเมตร ประชากรในพศ 2567 ทั้งหมด 822,211 คน คำขวัญ เมืองยุทธหัตถี วรรณคดีขึ้นชื่อ เลื่องลือพระเครื่อง รุ่งเรืองเกษตรกรรม สูงล้ำประวัติศาสตร์ แหล่งปราชญ์ศิลปิน ภาษาถิ่นชวนฟัง สัญลักษณ์ประจำจังหวัด ตราประจำจังหวัดสุพรรณบุรี คือภาพยุทธหัตถี ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาแห่งพม่า โดยธงมีพื้นสีน้ำเงินแสดน้ำเงิน โดยสีแสดจะอยู่ตรงกลาง และกว้างเป็น2เท่าของแถบสีน้ำเงิน ความหมายของธงนี้สะท้อนถึงชัยชนะครั้งสำคัญของไทยในการทำยุทธหัตถีที่สุพรรณบุรี ซึ่งนำมาซึ่งอิสรภาพและชัยชนะของชาติ ต้นไม้ มะเกลือ ดอกไม้ สุพรรณิการ สัตว์น้ำ ปลาม้า สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ หอคอยบรรหารแจ่มใส กำแพงเมืองและประตูเมืองสุพรรณบุรี ศาลหลักเมืองสุพรรณบุรี หลวงพ่อโตวัดป่าเลไล พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ ตลาดสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีแบ่งการปกครองออกเป็น 10 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี อำเภอดอนเจดีย์ อำเภอด่านช้าง อำเภอเดิมบางนางบวช อำเภอบางปลาม้า อำเภอศรีประจัน อำเภอสองพี่น้อง อำเภอสามชุก อำเภอหนองหญ้าไซ และอำเภออู่ทอง
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ